อยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กับผม Dark Fox นะใหม่ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเอา สไปโนซอรัส ไปเก็บเลเวลก็แล้วกันนะในคลิปนี้ฮะ ก็อยู่ด้านหลังเลยก็ไปจับมาฮะ ก็ตอนนี้คืออัพเป็นเลเวลหกแล้วฮะ เลือดเจ็ดร้อยนะ ตัวแบบโคตรใหญ่เลยนะฮะ ใหญ่แบบมากๆเลยอ่ะ แล้วก็เทอริสโนซอรัสคือผมก็ตั้งชื่อว่า Evil นะฮะ ก็สำหรับตัวนี้คือมันสามารถเก็บเบอร์รี่ได้ด้วย ผมก็ลืมบอกไปจากคลิปที่แล้วนะฮะ ต้องสั่งให้สไปโนตามก่อนละกัน ตามมาเพื่อน ตามมาเลยน้อง <laughs> ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะสไปโน คือแบบไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีไง นะฮะ ก็สามารถเก็บเบอร์รี่ได้สำหรับตัวนี้ฮะ น้องอีวิล ก็ต้องกดไอ้ปุ่มเดินน่ะ เลื่อนลงมาหนึ่งครั้งก็สามารถเก็บเลเวลได้แล้ว ทำไมสไปโนผมมันวิ่งไปวิ่งมา วิ่งโคตรไวอ่ะสไปโนอ่ะ เคลื่อนไหวไวมาก วิ่งไวมากนะฮะ ยิ่งไปในน้ำคือแบบโอ้โหอย่างไวอ่ะ ก็ผมก็ได้จับมาตรงประมาณแถวตรงหินนะ ผมก็แบบ <laughs> อยู่บนหินไงเออใช้บั๊กนะฮะ แล้วก็จับได้เลย นี่มันอีกัวโนดอนนี่หว่า เราไม่เอาแล้วกัน ยังไม่ตีฮะ เราจะไป เอาแล้วทำไมสไปโนไม่ตามผมมา เฮ้ย ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เอา ตามมาดี <laughs> โอ้โห ดูนะฮะ ไม่ตามเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเก็บเบอร์รี่ก่อนละกันสักครู่หนึ่งนะฮะ ไป ไปฝั่งนู้นดีกว่านะ เพราะว่าฝั่งคันนี้มัน มันจะมีเป็นหนองน้ำอ่ะ เป็น <laughs> เป็นบ่อจระเข้กับบ่องูนะฮะ เออ แล้วโอ้โห ดูดิ วิ่งอย่างไว ตีหมูเลยเพื่อน ตีเลย เก็บเวล เก็บเวล อ่ะ แล้วมาตีอะไรผมเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่เกินนะฮะ ไหวไม่จะทัน จะทันไม่ได้มันวิ่งหนีแล้วเนี่ย มันวิ่งหนีแล้วเนี่ยเพื่อน เออ โอ้โห น่ายู่เลยฮะ มา เฮ้ยเนี่ยมันสามเขามีแสงแล้วป่ะ อัลฟาเหรอ อัลฟาสามเขาเหรอ ไม่รู้ฮะ แล้วก่อนนะ มันคือตัวอะไร ทำไมมีแสงมันจับได้ปะเนี่ย เลเวลสิบสามนะ เฮ้ย มันน่าจับ แต่ว่าเอาไว้ก่อนละกันนะฮะ ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะจับได้หรือเปล่านะ ตัวเนี้ยสามเขาอันเนี้ย ที่มีแสงเนี่ย โอเคไปฮะ ไปฮะ เพราะว่าผมลองไปจับไอ้ raptor ไอ้ alpha raptor ผมก็จับไม่ได้นะฮะ เลือดมันเยอะแล้วก็มันไม่สลบด้วย แถวนี้คือก็จะมีพวกจระเข้กับงูเยอะนะฮะ แต่ก่อนนะขอสั่งตีหมูกันแล้วกัน เก็บเวลฮะ กัด กัดมัน กัดมันนั่นแหละ ไอ้ตัวนี้ผมตีเองแล้วกัน โอ้โหวิ่งหนีว่ะ วิ่งตามมา วิ่งตาม วิ่งตาม วิ่งตามไปตบ เรียบร้อย โอ้โห ตบแบบต้นไม้พังมาแล้วฮะ เออ กัดมัน กัดมันนั่นแหละ อืม สวยฮะ ผมก็ยังไม่ทราบว่าไอ้ที่ขี่ของสไปโนคือมันต้อง เลเวลเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวขอไปศึกษาต่อแล้วกันนะ เพราะว่าเพิ่งจับมาได้เลย แล้วก็ทางนี้มีกบอยู่ฮะ มีกบ กบนี่แบบ มันสามารถฟาร์มซีเมนต์ได้ปะ ผมก็ไม่รู้ฮะ เลเวลสิบสี่นะ ยังก่อนละกันนะปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ <laughs> ปล่อยไว้ก่อนนะฮะ เราก็จะมาตรงนี้ละกันในหนองน้ำนี้มันจะมีตัวอะไรมีกบนี่หว่าด้านล่างกำลังทำอะไรกันดูตรงนั้น <laughs> เฮ้ยมันคือกบปะเนี่ยอ๋อมันไม่ใช่กบนี่หว่านึกว่ากบมันเป็นไอหมูนะฮะนึกว่ากบ อะโถเว้ย แล้วมาทำอะไรในน้ำเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะติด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 อะไรเนี่ยติดหินเหรอตรงนี้มีหินด้วยเอาเฮ้ยอ๋อปิรันย่ามันตัวเด้งแล้วปิรันย่าเด้งไปเลย นี่เดี๋ยวผมซ้ำซ้ำเอามันตายแล้วนี่หว่ามันแบบโดนกินไปแล้ว ต่อไปคือทางนี้ฮะทางนี้คือยังไม่ได้มาเลยนะหนองน้ำตรงนี้ ไม่มีตัวอะไรเลยนะฮะ ด้านหน้าตรงนู้นเหมือนจะมีอะไรแบบแวบแล้วสไปโนผมมาสไปโนผมไม่ตามมาแล้ว เฮ้ยสไปโนมันวิ่งทำอะไรนะโอ้ ทำไมขึ้นมาสัตว์ดุร้ายแถวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ มีสัตว์ดุร้ายเหรอแถวนี้ เดี๋ยวต้องไปตามหาว่ามันคือตัวอะไรนะฮะเออแล้วสไปโนผมตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะด้านหน้าคือกบอ๋อจระเข้ อ๋อจระเข้เนี่ยมันยืนได้อะยืนสองขาได้อะ มันเป็นเหมือนเผ่าพันธุ์เดียวกับสไปโนอะอีตัวตรงนู้นอะเฮ้ยนี่มันโดดมาเลยนี่หว่า ตบไปฮะตบไปฮะตายไปหนึ่งตัวหืมซาโก้มากันเต็มเลยฮะงานนี้แล้วสไปโนผมอะสไปโนคือแบบไปทางนู้นน่ะช่วยด้วยเพื่อน วิ่งไปวิ่งมาอะไรแต่ก่อนนะผมโดนตีนะเนี่ย ด้านหลังตีมันเอาไม่ตีอะ ตีมันดิสไปโนซอรัสโอ้โหเพิ่งจะมาตีเอา ตัวเด้งเลยแม่งเด้งลอยฟ้าเลยจระเข้ <laughs> โอเคฮะมาแบบมาช้ามากอะมัวไปตีอะไรอยู่เนี่ยเอ้ยงูงูงูด้านหลังงู งูโดนงูตีอะโอ้โหแม่งโคตรน่ากลัวเลยไปถ้าเกิดอยู่ในน้ำในงูนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวบอกซ้ำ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 มันโอเคฮะไป ไปเล่ล่าต่อแล้วกันไปฟาร์มเวลต่อ เอาไม่ตามอีกแล้วอ๋อตรงนี้นี่หว่า โอ้แม่งเดินทีนึงแบบต้นไม้โค่นเลยอะสไปโนอะ ด้านหน้าคือไอ้ตัวนั้น ที่มันเดินสองขานะฮะ มันเป็นแบบญาติกับพวกสไปโนนะ อืมตีมาเลยเพื่อน <laughs> ตบมาเลยเพื่อนเออนั่นแหละฮะ อืมมันชื่อว่าบาริโออะไรสักอย่างนึงนี่แหละผมก็ลืมชื่อแล้ว แล้วก็อันนี้ พาราเซอร์ปะ นะฮะตีมาเลยเนี่ยเอ้า งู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 เอ้ยโอ้โห มันมีค่าสลบด้วยไงงูอ่ะต้องระวังนะอย่าโดนตีบ่อยๆนะงูอ่ะ มันมีค่าสลบด้วยนะฮะถ้าเกิดสลบนี่ยุ่งเลย ตีพาราเซอร์เลยเพื่อนสไปโนตีมันเอ้าทำไมไม่ตีอ่ะ เอาวิ่งอ้อม <laughs> วิ่งอ้อมมานี่ว่าเอ้ย ถอยกันถอยกันเราช่วยเราช่วยเราช่วย เราช่วยตบตอดเลือดตอดเลือด กัดมันเลยเพื่อนกัดอ๋อตัวเด้งเลยฮะตัวเด้งเลยเออตบมันตบมันนั่นแหละ โอ้ทางนี้งูเต็มเลยโอ้โหงูเป็นตามตัวอะไรน่ะ <laughs> โอ้โหแม่งงูอย่างเยอะแม่งตามกบนี่ว่ะ งูโอ้โหดูดีฮะดู detail ของงู <laughs> มันคือไททานโนโบอานะฮะ เป็นงูยักษ์ มาแล้วมาดีแล้วมาดีแล้ว เอาดีมาดีตบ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 ไปมาดี เดี๋ยวสั่งกันจะสั่งสไปโนกันแล้วกันตีมันเพื่อน เราตีเองก็ได้เอา <laughs> ตัวยู่นะฮะเอาแล้วสไปโนผมไปตีกบเอาตีกบเฉยเลยเอากบตายแล้วฮะ เหมือนจะมีสัตว์ดุร้ายอีกนะแถวนี้ ดงงูกับจระเข้อะแล้วก็กบนะฮะ เอ่มอ๋อจระเข้นี่หว่า ข้างในน้ำมันอยู่ในน้ำมันว่ายน้ำเร็วถ้าเกิดจระเข้อยู่ในน้ำอ่ะถ้าเกิดบนบกนี่แบบเดินช้ามาก <laughs> นะฮะ ซาโก้อ่ะ มันตีโดนหรือเปล่าเนี่ยสไปโนนะฮะโอเคตายแล้วเรียบร้อย <laughs> ผมว่าน่าจะตียากอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวมันใหญ่ไง เอาไปตีตัวนั้นเอาไปกินศพนี่ว่าเออ เอาแล้วก็ไปตีกบด้วย <laughs> กบโดนลูกหลงนะฮะ มันกัดคือแบบ damage มันเป็นวงกว้างอะสไปโนอะนะฮะ อืมทางนี้มีงูปะเนี่ย ตรงนี้เคลียร์มาเลยเรามาปุ๊บเคลียร์มาเลยฮะพวกสัตว์ดุร้าย มีแต่พาราเซอร์อะ แล้วก็กบ เออเอาทำไมมันต้นไม้มันล้มได้ไงเนี่ย <laughs> ต้นไม้ล้มได้ยังไงเฮ้ยดีโลนี่มาเอ้าโจทย์เก่าไม่ละ ดีโลนี่แบบ ชอบแบบเสือกนะฮะ <laughs> พวกนี้ตอนที่บอกผมแบบจับสัตว์ที่มันแบบสลบแล้วอะแล้วมันชอบมาแบบตุ๋ยหลังอะนะฮะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย อ๋อไททันไททานโนซอรัสหรือเปล่านะฮะ ตัวโคตรใหญ่ หืม มันติดบั๊กหรือเปล่าวะนะ <laughs> เฮ้ยงูนี่มา โอ้โหดูมันเลื้อยมา โคตรสยองเลย สยองขวัญมากนะฮะ ตีมันเลยตีมันเลยสไปโนตีมันตีมันตีมันหืมเรียบร้อยนะฮะเฮ้ยนี่มันโอ้ดีโลมาแก ไปไกลๆเลยเฮ้ยมากี่ตัวเนี่ยสามตัวสามตัวหรือเปล่า ตีมันตีมันตีมันกระเด็นไปนู่นเลยกระเด็นไปนู่นเลยนะฮะกระเด็นโคตรไกล แล้วก็ ตรงด้านหน้าคือเป็นพาราเซอร์นะฮะ ต้องไปตีเพื่อเก็บเลเวลก็แล้วกันนะฮะ เออว่าทำไมมันสั่งไม่ได้อะ ทำไมสั่งไม่ได้แล้วก่อนนะ เอ้าทำไมสั่งไม่ติด ต้องไปแบบใกล้ๆแล้วก็ไอ้กดกดตีกด ไปเลยอือหือเดี๋ยวก่อนนะมันยากมาก กลับมาเลยก็ถ้าเกิดว่าบางช่วงอ่ะถ้าเกิดเสียงเกมมันหายไปก็ขอโทษกันด้วยแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะเป็นบั๊กนะฮะเสียงพวกเดินอ่ะเออ อื้อหือยู่ <laughs> หน้ายู่เลยนะฮะ กัดมันกัดมัน ดีโลขอสักหน่อยเถอะนะฮะดีโลเนี่ยฮะเยอะจังเลย มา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 แกถอยก่อนแล้วกัน เอิม มันติดบั๊กไหมไอ้ไททันเนี่ยฮะ แต่ผมจะไม่ตีแล้วกันเพราะว่ามันตีแรงมากครับไททัน <laughs> ตีอย่างแรง โอ้ทำไมพาราเซอร์นี่มันมาเยอะจังเลยนะฮะแถวนี้แถวบึงเนี่ย เออแต่มันได้เนื้อน่องเยอะนะ แต่ก่อนทำไมสั่งไม่ได้แก <laughs> สั่งไม่ได้อีกแล้วตีมาเลยสไปโน ตีมันตีมันตีมัน เออเข้าไปตีมันเลยนั่นแหละเจ๋งฮะเจ๋ง ตบตบไปฮะตบไปตบไป มันตบกับกัดนะฮะแล้วนี่เจออีกแล้วฮะ เอายูแล้วฮะหน้ายูเอาไปตีโดนในตัวนั้นด้วย <laughs> โดนลูกหลงนะฮะโอ้ยเอ้ยอะไรมากัดเนี่ย อะไรมันพ่นพิษเฮ้ยแต่มันหันยากจังเลยเฮ้ยแต่ก่อนนั้นมันหันยากมาก อืออ๋อจระเข้กับดีโล อืมตายไปดีเพื่อน เรียบร้อยฮะ <laughs> เรามาเคลียร์หมดแต่แถวนี้ ขึ้นมาด้านบนกันดีกว่านะฮะก็แถวนี้คือจะมีตัวอะไรหรือเปล่าแล้วสไปโนผมวิ่งไปทางนู้นนะฮะมีแต่พาราเซอร์อะเต็มเลย โอ้โหพาราเซอร์ทำไมมันเยอะจังเลยฮะ <laughs> เกิดเต็มมาแถวเนี้ย มันเกิดแบบเรื่อยๆเลยอะเราตีกับดีโลได้ฮะตัวนั้น เราเอาตัวนี้ก็ได้นะฮะตัวสีส้มๆเนี่ย สั่งตีไปเลยเอาแต่ทำไมไม่มันสั่งไม่ได้เดี๋ยวกันนะ ลองเข้าไปใกล้ๆนะฮะ มาลองสั่งสิ ตีมันสไปโน ตีมันเลยเออแต่กัดมันกัดมันมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ตบเราช่วยเราช่วยฮะอุ้ยกระเด็นฮะ เย้ยตรงนี้มันนัวมากโอ้โหให้ดูขา ขาแม่งแบบชี้เลยฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพุ่งชนตีมาเลยดีกว่า เก็บเวลด้วยฮะ โอเคไป โอ้ด้านนั้นนี่มันแก๊งอะไรเนี่ย ไอตัวพุ่งชนกำลังตีกับดีโลดีโลวิ่งหนีนะฮะ ตอนนี้ ดีโลสู้ไม่ได้ดีโลสู้ไม่ได้นะฮะ ตบตบนี่ตบให้หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยตบให้หมดตบไปตบไปตบไปเออนั่นแหละกัดมันกัดมันเออ แล้วก็อันนี้ฮะไม่เอาแล้วกันผมไม่ตีนะฮะทำไมบนนี้คือมันโล่งจังเลยฮะ ไม่ค่อยมีสัตว์ดุร้ายเลยอะแถวเนี้ย ด้านบนเนี้ยอย่างโล่งเป็นภูเขานะฮะ โอ้เป็นที่โล่งแบบน่าสร้างบ้านมาก แถวนี้ เดี๋ยวเดินกลับก่อนละกันนะฮะ เฮ้ยมันมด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 บินได้ตาย <laughs> ตายแล้วฮะเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยของผมเยอะนี่ว่าโอ้ต้องทิ้งของแล้ว ต้องแบบเอาของมาสักเล็กน้อยฮะโอ้ไม้นี่แบบเยอะมาก เนื้อโคตรเยอะ เอาเบอร์รี่มาก่อนละกัน แล้วก็ไม้นี่แบบต้องเอาทิ้งอ่ะไม้อ่ะเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะฮะเอาคิตินมา อันนี้คืออะไรเนี่ยเก็บมาให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็หนังมา เนื้อนี่แบบเราทิ้งไปได้เลยนะฮะเพราะว่า มันหาง่ายอยู่แล้ว <laughs> เนื้อมันหาง่ายอยู่แล้วนะฮะทิ้งไปเลย มาตามมาตามมาสไปโนตามมาตีไอ้พาราเซอร์ตัวนี้แหละ ตีไปตีไปเออเราเปิดก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ตีไปเลยเออกัดมันกัดมันตีมันตบมัน นั่นแหละ อ่าเราปล่อยฮะเราปล่อยเราปล่อย ไหวปะเนี่ยเลือดเจ็ดร้อย หงยู่แล้วยู่แล้ว <laughs> ยู่เลย เฮ้ยซ้ำซ้ำตีซ้ำตีกินกินมันกินมันเออ ไปฮะกลับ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 ก่อนกลับก่อนเพื่อนกลับก่อนสไปโนกลับก่อน อืมตัวคือเต่านะ เต่าเราจะตีดีหรือเปล่าไม่ตีดีกว่าฮะสไปโนตามมาโอเคตามมาอยู่ฮะ <laughs> วิ่งโคตรไว วิ่งอย่างไวเลย แล้วก็พาราเซอร์ตัวสีน้ำเงิน ตีตีเปิดก่อนได้เปรียบนะฮะกัดมาเลยนั่นแหละตบมันตบมัน อืม เฮ้ยดีโลอย่าเสือกดีโลอย่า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 มาอย่ามาอย่ามา อืมมันชอบเสือกอะดีโลอะเอาหนีแล้วฮะตัวนี้หนีแล้ว แล้วทำไมสไปโนผมไปตีไอ้ตัวนั้นนะ <laughs> เอายู่เลยฮะ <laughs> เฮ้ยงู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 ที่ว่าด้านหน้าเนี่ยเฮ้ยสองตัวเลย เอ้ยอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเพื่อนเออกัดมันกัดมันกัดมัน เฮ้ยนั่นแหละสวยสวยเฮ้ยอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ดูมันเลื้อยดิอุ้ยโอ้โหแม่ง ตบไปตบไปเอาพวกหนังพวกเนื้อมานะฮะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยวิ่งมา ดีโลนี่มาตายไปดิ อย่ามาซ่าดีโล แล้วสไปโนผมโอ้โหแม่ง <laughs> ต้นไม้มันพังเฮ้ยโอ้โหดีโลมาเต็มเลยฮะ แก๊งดีโลนี่มาตรงเนี้ย ต่อไปตายตายหมดตายเฮ้ยมันยังไม่ตายนี่หว่าอีกตัวหนึ่งอะ นี่ไง ตีเลยฮะ เอาโดนกัดเรียบร้อยคำเดียวฮะ <laughs> คำเดียวตายเลย ไปไปไปกลับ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 บ้านกันสไปโนซอรัส โอ้โหทั้งนี้แบบเคลียร์มากเรามาเคลียร์ โล่งเลย แล้วก็ด้านหน้าคือพาราเซอร์อีกแล้ว ทำไมเลือดผมมันเหลือน้อยจังเลยเนี่ย <laughs> แม่งโดนไอ้ตัวนั้นตีไอ้ดีโลอะแก๊งดีโลนะฮะ ตีมาเลยเนี่ย กัดมันกัดมันเออ เดี๋ยวเราถอยกันแล้วกันนะ เราจะเป็นคนดูไงเออ <laughs> เป็นคนดู โอ้ทำไมมันกัดนานจังเลย อ๋อเลือดตั้งพันกว่าเอา <laughs> ตัวมันเด้งเลยฮะ มาสองตัวหรือเปล่าเนี่ยมาช่วยเพื่อนเปล่าไม่ช่วยนะ เวลสามโอ้โหทำไมเลือดมันเยอะจังเลยอ่ะเวลสามอ่ะ เลือดตั้งพันกว่า อย่างเยอะ โอ้ยมีการแบบ ยกนะฮะ ยกเท้ากระทืบด้วย ด้านหน้าคืองูโอ้โหผมจะตายว่ะเลือดขึ้นละเลือดขึ้นหน้าแล้วฮะ เออกัดมันกัดมันนั่นแหละผมต้องเพิ่มเลือดอ่ะ แต่แป๊บหนึ่งนะ ใช้เนื้อเพิ่มได้ปะเนี่ยเนื้อน่องนะ มันเพิ่มน้อยอ่ะ เบอร์รี่ก็ไม่ค่อยกินด้วยตัวเนี้ยมันเพิ่มน้อยจังเลยนะฮะ เอางูงูเอางูยู่กับกบก็ตายแล้วฮะ <laughs> เรียบร้อยเลย damage คือแบบมันกว้างมากสไปโนอ่ะนี่มันหมู จระเข้คือแบบไม่ค่อยเกิดเลยนะฮะเรามาทีนึงแบบไม่เกิดเลยเหรอ โอเคกลับกลับกลับ หมูนี่แบบตีก่อนละกัน ตี <laughs> ไปแล้วฮะตีไปเลย วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี จะหนีไปไหนละเพื่อนตายไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือวิ่งหนีไปนู่นแล้ว <laughs> อ่าโอเคกลับกลับบ้านนะกลับบ้านกลับบ้าน เออแล้วไอ้สามเขาที่มันมีแสงยังอยู่ปะเนี่ยสไปโนตามมานะ เออ น่าจะตัวด้านหน้าหรือเปล่านะฮะ ใช่ปะใช่จริงด้วยฮะ โอ้มีแสงอย่างเท่เลยอ่ะมีออร่านะเป็นออร่าเลย แล้วก็ด้านหน้าคืออีกัวโนดอน กับไอ้ พุ่งชนนะฮะ ตีเลยตีเลยเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลนะฮะเรียบร้อยโอ้โหยู่เลยหน้ายู่ ไปฮะไปฮะไปฮะ ด้านตรงนี้ก่อนนะขอตบก่อนละกันตบตบไปเลยฮะ ในน้ำคือปลานะ เอาเนื้อมา เราต้องการเนื้อปลามากินนะฮะตบไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันกัดปะเนี่ย มันไม่กัดเหรอ ไปฮะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ตัวนี้ขวางขวางขวางทางกับเพื่อนอืม เอาเนื้อมากับหนังมา เราต้องการหนังมากที่สุดนะ อืมตีไปโห <laughs> ยู่เลยฮะ ตบไปตบไป แล้วก็ต้องสั่งให้สไปโนผมมาอยู่เฉยๆเพราะมันชอบเดินไปเดินมานะฮะสไปโน ผมก็ลืมบอกไปว่าผมก็ได้มาสร้างบ้านตรงนี้คือแบบเป็นบ้านสาขาสองนะก็เดินลัดป่ามาเลยฮะ <laughs> เดินข้ามเขามาเลยอ่ะ อ่าแบบอย่างไกลเลยนะฮะ เดี๋ยวขออัพเลเวลให้สไปโนก่อนละกันอัพเป็น stamina เลยละกันนะฮะเออผมมีการแบบดีใจด้วยนะฮะโคตรน่ารัก ตัวอย่างใหญ่เลยนะฮะ ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย